อยากลดน้ำหนักต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ จริงๆแล้วคอร์สลดน้ำหนักเนี่ยครับมันเป็นตัวช่วยครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเราใช้คอร์สราคา 1,000 บาท 2,000 บาท แล้วเรามีวินัย มันก็ได้ผลครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้คอร์ส 30,000 40,000 50,000 60,000 ใช้ไปสัก 4 เดือน น้ำหนักลดไป 20 กิโล ทีนี้เดือนที่ 5 ของเรา เรากลับไปกินหมูกระทะทุกวัน ไปกินขนมหวาน ชานมไข่มุก แน่นอนครับ เดือนที่ 7 8 9 เราก็ต้องกลับมาอ้วนจริงไหม เพราะว่าเราได้กลับไปทำพฤติกรรมเหมือนเดิม ไปสะสมไขมันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจริงๆการลดน้ำหนักให้ยั่งยืนครับ มันไม่ใช่เรื่องของใช้งบประมาณมากหรือน้อยครับ อาจจะไม่ใช้เลยก็ได้ ถ้าเราเข้าใจ 3 เรื่องนี้ครับ เรื่องที่ 1 ก็คือ เราต้องทำให้ร่างกายเลิกหวงไขมันครับ ร่างกายเลิกหวงไขมันด้วยอะไร ด้วยสารอาหารที่ครบ 5 หมู่ต่อวันครับ โดยที่พลังงานไม่เกิน 1,000 กิโลแคลอรี่ เช่นถ้าเราได้รับสารอาหาร 1,000 กิโลแคลอรี่ แต่เราเป็นคนคนหนึ่งครับที่ใช้ 1,500 ร่างกายเราต้องตัดสินใจครับว่าจะเลือกใช้กล้ามเนื้อมาเป็นพลังงาน หรือจะใช้ไขมันมาเป็นพลังงาน เมื่อไรก็ตามที่เราให้สารอาหารไม่ครบ 5 หมู่ ร่างกายจะเลือกใช้กล้ามเนื้อครับ แต่ถ้าเราได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่ ร่างกายจะสบายใจ แล้วก็เลิกหวงไขมันครับ ทำให้ร่างกายครับใช้พลังงานไขมันออกไปครับวันละ 500 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ตรงนี้เองครับคือสาเหตุที่เราใช้ตัวช่วยก็ได้ ไม่ใช้ตัวช่วยก็ได้ ถ้าเราเป็นหนึ่งคนครับที่หาอาหาร 5 หมู่ได้ 3 มื้อ โดยที่พลังงานไม่เกิน 1,000 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ไม่ต้องใช้ตัวช่วยบอดี้คีเลยครับ จัดการอาหารได้ด้วยตัวเอง ส่วนที่ 2 ครับ เราต้องให้พลังงานตับช่วยขจัดสารพิษได้ดีครับ ไขมันที่ร่างกายยอมใช้แล้วจะไปแยกประเภทที่ตับครับ จะไปทำลายทิ้งเป็นประเภทอนุมูลอิสระ แล้วก็จะนำไปสู่พลังงานให้ร่างกายครับ เรียกว่าไขมันดี ตรงนี้เองครับ ตับต้องการพลังงานแล้วก็กลุ่มวิตามินไฟโตนิวเทรียนส์ ถ้าเราสามารถหาผักผลไม้ได้ครบ 5 สีในปริมาณมากกว่า 400 กรัมต่อวัน ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Double X ครับ เราทานผักผลไม้ที่มีวิตามินตามที่ตับต้องการ และปริมาณมากพอมากกว่า 400 กรัมต่อวัน ตับก็สามารถที่จะแยกแยะพลังงานไปใช้ได้ดีครับ ส่วนที่ 3 ครับ เลือกกินโปรตีนดีครับ ที่มากกว่า 1 กรัม มากกว่า 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมครับ เราสามารถหาโปรตีนดีไข่ขาว โปรตีนอกไก่ไม่ติดมัน หรือว่าโปรตีนแหล่งอื่นๆ โปรตีนพืชอะไรก็ได้ครับ ให้มากกว่า 1 กรัมต่อน้ำหนักตัวของเรา 1 กิโลกรัมครับ 3 ส่วนนี้เองครับ 1. ทำให้ร่างกายเลิกหวงไขมันด้วยสารอาหารที่ครบ 5 หมู่ แล้วพลังงานต่ำกว่า 1,000 กิโลแคลอรี่ 2. ให้พลังงานตับขจัดสารพิษได้ดี ด้วยการให้ผักผลไม้รวมที่ตับต้องการครับ 5 สีมากกว่า 400 กรัมต่อวัน และ 3 ครับ เสริมสร้างระบบเผาผลาญและสร้างมวลกล้ามเนื้อ ด้วยการรับประทานโปรตีนที่ดีมากกว่า 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม เห็นไหมครับว่า 3 อย่างที่พูดไปเนี่ยครับมันไม่เกี่ยวกับตัวช่วยเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากสะดวกครับ ตัวช่วยในการทำให้ร่างกายได้ครบ 5 หมู่ ที่ผมเลือกก็คือ Body Key ตัวช่วยขจัดสารพิษให้ตับและเพิ่มพลังงานตับก็คือ Double X และตัวช่วยที่สร้างโปรตีนให้ร่างกายเป็นโปรตีนดี ก็คือโปรตีนของ Nutrilite ครับ เพราะฉะนั้นครับจะตอบได้ไหมครับว่าอยากลดน้ำหนักให้ยั่งยืนต้องใช้เงินกี่บาท มาอยู่ที่เราจัดการและจัดสรรความสบายใจของเราครับ ยิ่งเรามีวินัยมากขึ้น เราก็ใช้งบประมาณที่น้อยลง หรือเราอยากใช้ตัวช่วยที่มากขึ้น เราก็ใช้งบประมาณที่มากขึ้นครับ ลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องของการจ่ายเงินซื้อคอร์สครับ ลดน้ำหนักเป็นเรื่องของความรู้ครับ